โร่เนี่ยเขาหยิบมาใช้แล้วไม่เวียนหัวได้เนี่ยก็น่าสนใจดีนะก็ถ่ายทำออกมาถามว่ามีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ดราม่าอย่างนั้นไหมก็มี
อ่า มีอยู่
อืม
กลับบ้านไปบ้านที่ ครอบครัวของตัวเองอยู่เนี่ย
ค่ะ
อืม
พ่อแม่ไปอยู่ไหนแล้วอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่แต่
อ๋อ
อืม
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นตัวละครถ่ายไว้
ไทย
อื
ถ่ายไว้ก็
อืม
ม
แต่ติงติงติงอยู่นิดนึงว่าใครใครไปดูหามาดูนะครับ มันจบโคตรแบบ
หืม
จบแบบมีภาคต่อฮะ
ไม่ต่อหรอก จบแบบ
จบเลย
อืม
อืม
ก็จบ
คือต้องดูดีๆนะเพราะว่าไอ้ไอ้ The Dead The Dead นี่มันเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวนี้อะไรก็
จำเป็นต้อง จำเป็นต้องจบ มันงงครับ ผมคิดเหมือน
เดลี่อัน
ไม่รู้
พี่นันเลย
นี้ไง
อืม
Night of the Living Dead Land of the Dead Shaun of the Dead Dawn of
เอ อ
ค่ะ
the Dead
Shaun of the Dead ก็มี
เออ Diary of the Dead
เดลี่
นี่แหละครับนี่คือแผ่นมันจริงๆผมอยากจะแจกมากเลยนะวันนี้
อ่า
ครับผม
อ่า
แต่มันไม่มีแผ่นข้างในอ่ะขอโทษด้วย สวยครับแพ็กเกจทำให้ดูไงว่าแพ็กเกจสวย
คือ เอาเอาไปเอาไปให้เพื่อนก๊อปอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
หายครับ หาย มันจะถามทำไมเนี่ยเปิดให้ดูว่าโอ้มี
<laughs>
อ่า
ขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสำหรับ
ครับ
Diary of the Dead แผ่นนี้นะไปหาซื้อกันได้
ไม่น่าจะแพงนะ ครับ
จริงๆผมอยากแบ่งปันแหละ
นุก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 
มีอยู่ใน iPad เดี๋ยวจะเปิดโชว์แล้วก็ให้ดูงี้มันก็น่าเกลียด
ฉายหนังสักครึ่งชั่วโมง
ไปหาซื้อดีกว่า
<laughs> ไปหาซื้อหามาดูกันนะครับ
ค่ะ
Diary of the Dead ไม่สนุกก็ เอส เอ็ม เอส มาด่ากันละกัน
ครับ
นะพยายามเต็มที่แล้วที่จะนำหนังมาแนะนำกันนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผม
โอเคอ่าน เอส เอ็ม เอส กันหน่อยละกันนะครับ
เอส เอ็ม เอส อยากให้ณเดชน์เป็นเจมส์บอนด์
เหรอ
เหรอ
ให้เขาเขาเป็น
เขาเป็นณเดชน์ดีแล้ว
อ่าเป็นอย่างที่เป็นอยู่นี่แหละก็โอเคแล้ว The Letter ครับ
เดี๋ยวเจอ
แสงจันทร์กระจ่างอ๋อในซองไง
อ๋อ
The
อ่าอ
The
Letter
่า
Letter มันมีหลาย Letter นะญี่ปุ่นก็ Letter
ไทยก็มี
ไทยก็มีเกาหลีก็ Letter
อืม
เออครอบจักรวาลดีเออฉลาดเข้าใจทำอันธพาลหนังไทยเกรด A เลยครับดีใจที่ยังมีคนไทยทำหนังแบบนี้คือเพิ่งรู้สึกจะเพิ่งจะออกแผ่นมานะ
อืม ครับครับ
อืม
เออลองหาหาหามาดูได้ไม่ตามกระแส คุณ
อืม
อืม
เชิดนะครับอ่าโอเคครับผมยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม Sassy Girl
งั้นก็บอกแล้วว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
โรแมนติกไหม โรแมนติก กระดือยน่าดูเลยถ้าถ้าพี่อลิสกลัวผีเหมือนผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออยู่ เป็นเพื่อนแล้ว
เพื่อนเพื่อน
กลัวด้วยกันแล้วจะอยู่เป็นเพื่อนกันยังไงวะ
เพื่อน
เออคนกลัวมันต้องอยู่กับคนไม่กลัวดิ มันจะได้ช่วยกันไง ถ้ากลัวทั้งคู่เนี่ยตายเลยนะ
เออ
ระแวงกันเอง
<laughs> อะไรอะโผล่มาตรงนั้นอะ ประสาทหลอนพอดี
บิวกันเอง
The Classic
คลาสสิก
ทุกคนมุ่งไปที่หนังเกาหลีใช่ไหมเขาบอกว่าเอเชียเนี่ย
ใช่
ฉันเราใบ้ต่อดีกว่าครับ
ก็
ครับผม
คนที่คนที่ทายหนังเกาหลีมาจะได้หงายท้อง
อืม
คำใบ้ก็คือ
<laughs> หนังไทย <laughs> ไม่ใช่ The Classic อะหนังเกาหลีบ้า
อันนี้หนังไทยนะจ๊ะหนังรัก
หนังไทยครับในซองนี้หนังไทยครับหนังไทยเลยไทยแทๆ
เพื่อนกูรัก้มึงว่ะ
มันตลกที่ไหนล่ะไม่ใช่ตลกสิมันโรแมนติกโรแมนติกวะ
เอาหนังรักอืม
เออรักรัก
โรแมนติก
อืม
คุณโรแมนติกผมไม่โรแมนติกด้วยนี่หว่า
คนละสไตล์ไง
อาจจะใช่ก็ได้ใครจะไปรู้
วันนี้พี่ต่อไม่มา
วันนี้พี่ต่อไม่มาครับก็ไม่ไม่มาครับ
ไม่มาครับ
ไม่สบายนะคะ
ไม่มา แกป่วยแกปิดปากเนี่ย
หรือถ้าใครเห็นหน้าในจอก็บอกด้วยนะ
คือถ้าพี่ต่อเอาพี่นันเนี่ยถ้าเห็นในจอไม่ใช่พี่ต่อครับ
อ่ะ
เป็นฮาโลวีน
โอ้โหฮาโลวีน
อื
มีวีรภาพ
อ้าววีรภาพเป็นเจมส์บอนด์ทำไมล่ะเป็นละพินไพวันดีกว่าไหมวีร
ม
เออ
ภาพเนี่ย
คมแฝกไงใช่เอ้ยใช่ไหมคมแฝกใช่ไหมมีไม่ใช่
จริงเหรอ ไม่ใช่ของแฝงมันบ่อณัฐวุฒิ
ไม่รู้อ่ะ
เลยเออ
มี คอละคร
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูละคร
<laughs>
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เหมาะสมที่สุดผมว่าเตี้ยไปไหมวะโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เนี่ยดูตัวเขา
อ๋อ
หนูว่าเพราะว่าแบบคนติดภาพแบบเซ็กแอ p พีลของเขาไงแบบภาพเจ้าชู้ภาพ
นี่เป็นเป็นโทนี่สตาร์กไปแล้วเป็นเชอร์ล็อกโฮมก็เป็นด้วย
อืม อืม
คือคือ
แล้วจะให้เป็นเจมส์บอนด์อีกตัวเหรอ
คือผมว่าไอ้ไอ้ไอ้การที่จะเหมาะเป็นเจมส์บอนด์หรือไม่เป็นนี่มันอยู่ที่
ครับ
movement ของร่างกายด้วยนะฮะ
อืมจริง
อ๋อ
คือคือโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นี่ลักษณะการ
ค่ะ
movement ของร่างกายเขาเนี่ยจะจะเหมาะกับไอรอนแมนที่สุดคือต้อง
อ๋อ
มันมันมันจะกระ
อ๋อ
มันบอกไม่ถูกอะความคล่องตัว
อ่าฮะ
ครับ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 
อะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่
เคยดู Brokeback Mountain เปล่า
Mountain เปล่า
อ่าสักนิดหนึ่งครับพี่นันชอบไหมครับชอบตรงไหนครับ
ดูครับดู โอ้ชอบหมดแล้วฮะ
ชอบตรงไหนถามน่าเกลียด
<laughs>
ชอบหมดทั้งเรื่องหนัง
<laughs> หนัง
ชอบ
เขาดี
ดีหนัง
หมด
เนี่ยหนังชิงออ
ดีหนังดี
ค่ะ
สการ์เนี่ยหนังผู้กำกับรางวัลออสการ์อะไรเนี่ย
ใช่
วันนี้พี่ต่อไม่มาคุณนันดูผ่อนคลายนะเห็นไหมครับพี่นันก็ผ่อนคลายทุกวันแหละจะบ้าเหรอเขาไปงานหนังสือมาผ่อนคลายเป็นธรรมดา
โอ้ก็ เออ
สิ่งเล็ก
คือพูดคนที่พูดเมื่อกี้น่าซื้อหนังสือผมมากเลยนะ
ๆเออ
<laughs> เดี๋ยวโทรกลับไปครับเดี๋ยวโทรกลับไปขายให้
ครับ อ่า
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ใกล้ไหม
ใกล้ขึ้นนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอืม
เออน่าสนใจนะน่าสนใจ
นอนอ
ก็มันไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
เอ่อทอมฮิดเดิลตันน่าจะดีนะครับคนไหนทอมฮิดเดิลตัน
ทอมทอมฮิดเดิลตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปหารูปดูก่อนแล้วกันนะ The Classic ครับทุกหลายคนหลงไปทาง
คลาสสิก
The Classic นะครับทำไมอ่ะ
คือเกาหลีมันเป็นเจ้าแห่งหนังรักด้วยไง
อ
ไม่เกาหลี
อืม
ืม
เนี่ยเขาทำหลายอย่างนะแต่หนังรักเกาหลีมันชอบมาขายบ้านเรา
เออ
เพื่ออะไรก็ไม่รู้
<laughs> หนังผงหนังผีหนัง
คนไทยชอบเยอะเหอะ
คือจริงๆแล้วเออเออ เกาหลีนี่มันโคตรโรคจิตกันเลยนะฮะ
หมายถึงว่าหนังผีใช่ไหมคะ
ดู ไม่หนังหนังอาชญากรอะ
หนังอาชญากรรมหนัง
อ๋ออ่าฮะฮะ
หนังฆาตกรรมหนัง
ครามเออ
ใช่ใช่
อะไรพวกนี้โอ้โหทำออกมาแบบ
ครับ
จิตก็จิตจริงๆรักก็รักจริงๆ
ดุมาก อืม
อยากเห็นนิโคลัสเคจเป็น
อย่างนี้
เจมส์บอนด์
Just
เอาทีละทีละตัวไป
จะดีเหรอ
อ่าอันนี้โคลัสเคส
นิโคลัสเคจก่อนแต่คนนี้เคยเกือบได้เป็นซูเปอร์แมนทีหนึ่งเป็น super แมนหัวเถิก
ครับ
จะน่าเกลียด
โอ้โห
เอาเขา
ก็เลยไม่
เป็นเป็น
ใส่ใส่
ได้เป็น
คลาเคนที่ดูแปลกไปเลยทีเดียว
วิกไง
ดูไม่เป็นนักหนังสือพิมพ์นะถ้า
<laughs> ทิมเบอร์เล็กอะทิมเบอร์เล็ก
ทิมเบอร์เล็ก
เจ็ดสิบโอ้ยไม่ไหวแล้วมั้งออนแอน
ทิมเบอร์เล็กจะดีเหรอคะ
จะดูเป็นเจมส์บอนด์ที่ดูเลื้อยๆนิดนึง
ไปหน่อยมั้ง <laughs>
ไม่ไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยเหมาะอ่าแล้วแล้วแต่มุมมองครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นเจมส์บอนด์นี่คุณไม่กระตอนว่าแล้วคุณไม่กระตอนคิดอะไรพิลึกพิลั่นอย่างเงี้ย
เดวิดเบค
เดวิดเบคแฮมครับนี่คิดถึงความเป็นอังกฤษก่อนไง
เออ
มาดได้อยู่นะ
ได้ไหมได้ไหม
ลุก แต่แบบเขายิ้มแล้วมันไม่ได้อะ
มันแปลกๆใช่
โอ้โ
ใช
ไหมไอ้นี่ก็ดู
่
ห
รายละเอียดเยอะเว้ย
ไปดูยิ้มไปแค่มานะ
<laughs> แผลเก่าโอ้ยบอกหนังไทยก็ไปซะโอ้ย
ไปไกล
เอาแฟนแฟนรายการเราก็คนยุคนี้ไงยุคอืมส่วนใหญ่
สุดยอดครับ เยี่ยมไปเลย อ่ะลองทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเบรกหน้าจะมาดู scoop กัน Clive Owen is the perfect James Bond
เขา ว่าอะไรอ๋อ
อ่า
เออเออเออน่าสนใจไคลฟ์โอเว่น
อ่าอ่า น่าสนใจฮะเออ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 เป็นไปได้เป็นไปได้
อืม
สุดท้าย
อยากเห็นเท่งเถิดเทิงครับ เงียบกันทั้งสตูเลย กึ๊บเลยกึ๊บเลย โอเคโอเคโอ
ฉีกแนวฉีกแนว
ครับ
เคคนมาหาเฮียนั่นเองโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาดู
อ่า
scoop กันนะครับช่วงนี้ไหนๆก็ใกล้วันแบบคืน
ฮาโลวีนปล่อยผี
ผีปล่อยผีสยองขวัญแล้ว
อ๋อ
อืม
ใครเขาก็แนะนำหนังผีกันทั้งนั้นหลังเจมส์บอนด์เข้ากับหนังผีเข้าบานเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เต็มเลยฉะนั้นวันนี้เอาเลยที่มันผีๆเลยดีกว่า
อ่า
เออ scoop เบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนนี้พักสักครู่ครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ Viewfinder ค่ะ ต้องบอกว่าอย่างที่เกริ่นไปในเบรกที่แล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้ว
ทำไม ใช่
อืม
scoop ของเราเนี่ยแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
ก็ เอาแบบเอาแบบให้มันผีๆหน่อยมาพูดถึงหนังผีกันหน่อยดีกว่า
จริงเหรอคะ
ครับ
อือหือ
นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปหนังผีกันผมใบ้นิดนึงแล้วกันเดี๋ยว
อ่าใบใบเพิ่มใบ
เออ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 
เดี๋ยวคนจะไม่ทายกันเดี๋ยวจะบอกโอ้โหดูยากจัง
เพิ่ม อ่าฮะ
ใช่
เขาบอกว่าหนังรัก
ค่ะ
อ่า
อะไรอีกนะเอเชีย
เอเชียไทย
เอเชีย
ก็บอกไทยทีเดียวก็จบ
ด้วย
ไทยเออ
แล้วเอเชีย
ใช่
ไทย
ทำไมวะ
ไทย
<laughs> ไทย
รักไทย
เพิ่ม
เขาให้ใบ้เพิ่มว่า อะไรนะ
อิงกับเทศกาล
เอออิงกับเทศกาลด้วย
อิงกับเทศกาลบางอย่างบางช่วงบางเดือน
เออเออเออ เออโอ้โหแคบโรงพยาบาลเลย
เทศกาลหนังเทศกาลหนังบางกอก
เอ๊ะคุณไปเอาอะไรมาเนี่ยเอ๊ะพี่ดามันมีที่ไหนล่ะ
มี
หนังอะไรมันอิงกับเทศกาลหนังบางกอก
เออ <laughs> เทศกาลเนี่ยเทศกาลหนังไง
ไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อยเอออ่ะลองทายมาดูหนังหนังเรื่องไหนอิงกับเทศกาลบ้างลองทายมา
เออป้านะ
คือ
ดูนะครับถ้าใครทายถูกได้เลือกของรางวัลเลยมีรออยู่เพียบผมเชื่อว่าคุณผู้ชมกำลังอยากได้หอแต๋วแตกอยู่จะใจจะขาดแหละ
คือ จะบอก
เคสใช่ไหมคะ
<laughs> จะได้ส่งมาชิงรางวัลกัน
ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ
นะครับรวมถึงเสื้อยืดตัวนี้ด้วย Skyfall นะครับจาก
Skyfall
Polyplus พี อาร์ James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
ฉลองครบรอบห้าสิบปีตัวนี้ผมให้ดูข้างหลังด้วย
อืมอืมอืม
สาม สี่ ปิ้ง
นี่
สวยดีนะ
สวยดีค่ะ
สวยดี นี่นะครับมีอยู่หลายรางวัลเลยสำหรับวันนี้นะครับส่วนช่วงนี้ไปดู
คลาสสิก
scoop กันอย่างที่บอกครับเทศกาลฮาโลวีน
ครับ
scoop หนังผีทั้งที
ครับผม
หาอะไรที่มันหลอนเป็นสามเป็นสี่เท่าดีกว่า
เออ
เออหลอนแบบเท่าทวีอ้าวมันเท่าทวียังไงไปดู
อืม
scoop ครับ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปจนถึงวันนี้นับนิ้วรวมได้ แปด ปีแล้วนะครับสำหรับงานหนังผีเรื่องนี้ชัตเตอร์กดติดวิญญาณงานในการกำกับเรื่องแรกภายใต้แบรนด์เนมผู้กำกับโต้งโอ ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งงานที่คนคิดถึงเมื่อจะพูดถึงหนังที่น่ากลัวสุดๆ
คุณจะเชื่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไอ้เงารูปเนี่ย มันมักจะเกี่ยวข้องกับเจ้าของรูปด้วยกันทั้งนั้น
ซึ่งก็มีงานอีกไม่น้อยนะครับที่ผุดขึ้นมาในใจ ถ้าเราใช้ประเด็นความน่ากลัวมาเป็นโจทย์ไม่ว่าจะต้นตำรับผีญี่ปุ่นยุคใหม่ใน The Ring อย่างซาดาโกะ กลัวจนลุ้นแทบจะหายใจไม่ทันกับผีดิบซอมบี้ใน twenty-eight Weeks Later หรือจะเยือกไปกับบรรยากาศใน The Other เหล่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของหนังผีที่ได้รับการยอมรับจากส่วนลึกของจิตใจคนดูเลยแหละครับว่าทั้งเนื้อเรื่องการแสดงบรรยากาศทั้งหลายเหล่านี้ทั้งสยองและน่ากลัวจริงๆ แต่นอกจากองค์ประกอบที่ผู้กำกับนักแสดงและทีมสร้างควบคุมได้อย่างบทงานสร้างและการแสดงมันจะประกอบกันเป็นหนังผีที่น่ากลัวแล้วนะครับมันยังมีอีกบางองค์ประกอบครับที่ทำให้งานบางเรื่องชวนสยองขึ้นไปอีกสองหรือสามหรือสี่เท่าเลยล่ะครับ
你做咩坐咗我個位啊？
Somewhere between science
เรื่องเหล่านี้สร้างขึ้นจากเรื่องจริง
and superstition, there is another world.
การให้ข้อมูลเสริมว่าเรื่องราวสยองขวัญที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ มีพื้นฐานมาจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงๆภาพในหนังเหล่านี้จำลองเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นให้เราได้สัมผัสเริ่มจากงานคลาสสิกเรื่องนี้ครับ The Exorcist
Nobody expected it.
หนังผีที่ได้รับ การยกย่องสูงสุดเรื่องหนึ่งทั้งใน
Nobody believed it.
แง่ของคุณค่าและในแง่ของความน่าสะพรึงกลัว
And nothing.
หนังที่เล่าเรื่องราวของเด็กสาวอายุ สิบสี่ ขวบที่ถูกผีร้ายเข้าสิง
From this creature of God!
Be gone! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, by this sign of the Holy Cross of our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit.
เรื่องที่นักเขียนนิยายต้นฉบับวิลเลียมพีเตอร์เบลตี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กับข่าวของการรักษาอาการป่วยของเด็กชายวัย สิบเก้า ขวบณขณะนั้นครับ กับพิธีไล่ผีที่เกิดขึ้นณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเซนต์หลุยส์แต่ตามเนื้อข่าวและบันทึกทั้งหลายก็ไม่มีการยืนยันนะครับว่าเหตุการณ์เหนือธรรมชาติอย่างที่เราเห็นเกิดขึ้นในหนังนั้น เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เรื่องการไล่ผีแบบนี้ไม่ได้จบลงแค่งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เรื่องนี้เท่านั้นนะครับ มีหนังหลายเรื่องที่เดินตามแนวทางนี้ แต่เรื่องหนึ่งที่มีปูมหลังชวนสยองสุดๆก็คือ
Holy Church venerates thee as her guardian and protector. To thee the Lord has entrusted the souls of the redeemed to be led into heaven. Pray therefore the God of peace to crush Satan beneath our feet, that he may no longer retain men captive.
The Exorcism of Emily Rose หนังที่เล่าเรื่องราวของบาทหลวงที่ผิดพลาดจากการทำพิธีไล่ผีหรือ Exorcism จนทำให้เด็กสาวที่ชื่อว่า Emily Rose เสียชีวิต และเรื่องราวของ Emily Rose และเหตุการณ์ทั้งหมดในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยมีแรงบันดาลใจมาจาก
Im Namen Jesu Maria befehle ich dir, die volle Wahrheit zu
เหตุการณ์ไล่ผีที่มีบันทึกไว้ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กับเด็กสาววัย สิบหก ปีที่มีชื่อว่าแอนเนลิส มิเชล เธอเริ่มป่วยด้วยโรคประหลาดมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และทรมานอย่างต่อเนื่องจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทหลวงสององค์เข้ามาทำพิธีไล่ผีให้อย่างที่เสียงบันทึกไว้นี่แหละครับ พิธีกรรมที่ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบ เดือน และก็เป็น สิบ เดือนที่เด็กสาวแทบจะไม่ได้กินอะไรเลย สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตลง โดยสาเหตุของการขาดสารอาหารตามผลการชันสูตร ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จึงมีการตัดสินว่าพ่อแม่ของเธอและบาทหลวงทั้งสององค์นั้น มีความผิดและต้องโทษจำคุกยาวนานถึง หก เดือนครับ
Im Namen des dreifaltigen Gottes und aller
ซึ่งในหนัง The Exorcism of Emily Rose ก็หยิบประเด็นนี้แหละครับ มาสานต่อโดยตั้งคำถามว่า พิธีกรรมในครั้งนั้นงมงายผิดจริง หรือเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอหลุดพ้นกันแน่
It has begun.
It's the kind of house they don't build anymore.
หรือ ย้อนกลับไปในงานในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด
A relic of a time
สิบเก้าเรื่องนี้
when the world wasn't in such a hurry,
ครับ The Amityville Horror หนังที่ว่าด้วย
when there was still time for a little charm and elegance.
เรื่องราวของครอบครัวที่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ บ้านที่ เจ้าของเก่าโดนฆาตกรรมยกครอบครัว
It has stood empty for a long while,
บ้านที่ทำให้พวกเขา
and at the price.
ต้องพบกับสารพัดเหตุการณ์หลอน